สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ดิ่งลาดกระบังจากเต็นท์ยี่แปดนะฮะวันนี้มีรถตู้ All New Commuter นะฮะ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาสีเทานะฮะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะครับ เข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้ว คันนี้เลขไมล์หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะฮะสนนราคานะครับตองเก้าครับผมนะฮะนะตองเก้านะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับนะใครสนใจนะครับดูได้เลยนะฮะคันนี้นะรถหน่วยงานนะฮะเช็คประวัติตัวรถมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะเข้าเช็คระยะ service ศูนย์เนี่ยนะครับตรงตามรอบเป๊ะๆเลยนะฮะนี่ครับหน้าเดิมท้ายเดิมรอบคันเดิมๆสวยๆใครมองหานะครับนะไว้ใช้งานนะฮะไกลหน้าไฮนะฮะนะครับก็ติดต่อสอบถามทักมาได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับพี่นะฮะก่อนรับชมตัวรถยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวผมลงคลิปนะเอ่อรถเข้าใหม่เนี่ยเพียบเลยนะพี่นะนี่อย่างคันสีขาวนะฮะ เอ่อพาราราคาพิเศษนะฮะแล้วก็นุ่นปียี่สิบเอ็ดออโต้นะฮะมีอีกนะแล้วก็ข้างในเป็น วี พี นะฮะเดี๋ยวพยายามลงคลิปนะฮะให้ภายในวันนะ นะครับก็ใครสนใจเผื่อใครสนใจได้จะได้ทักทายพูดคุยสอบถามกันเนาะนะครับฝากกดติดตามไว้หน่อยได้นะพี่นะนะครับถ้าไม่ชอบก็ปัดทิ้งนะถ้าชอบก็ ได้ทักทายกันนะฮะอ่ะมาดูรายละเอียดคันนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับ อ่ะยังอยู่กันที่คันเดิมนะครับนะ มาไล่เรียงกันที่ แก้มก่อนเลยนะฮะน็อตแก้มนะ นี่ นะครับหัวน็อตไม่เคยขยับครับพี่นะฮะตะเข็บสวยๆนะฮะน็อตฝากระโปรงนะฮะนะครับไม่มีร่องรอยการไขการงัดแงะนะครับนี่ติ๊กเกอร์กันกระแทกนะเป็นติ๊กเกอร์ใสนะฮะอยู่ครบนะครับพี่นะ พวกรูพรมอะไรต่างๆนะฮะไม่มีผิดรูปผิดร่างนะฮะไม่มีโดนชนไม่มีโดนแปะมานะฮะติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะ น็อตซ้ายนะฮะน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาน็อตแก้มซ้ายขวานะฮะเดิมๆนะฮะ นี่ นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับสวยๆเลยนะฮะ เม็ดอาร์คคมๆนะฮะ ตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆครับพี่นะฮะ <coughs> ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะนะครับตัวเครื่องไม่มีคราบน้ำมันนะฮะมาร์ค คิว ซี แต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบตามจุดตามตำแหน่งนะพี่นะ นะครับจุดสังเกตเช็คประวัติตัวรถก็ได้นะฮะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยผมเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะมั่นใจได้เลยนะฮะ คันนี้สวยกริบนะฮะนะครับเลขไมล์หกหมื่นกิโลเท่านั้นนะฮะเป็นสีเทานะฮะอ่ะมารับชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับมาฟังชมฟังด้านหน้าก่อนนะฮะ นี่รถมาผมไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยอะนะ เดิมๆครับ นะฮะ ผ้าม่านรอบคันนะ เนี่ย สไตล์รถหน่วยงานนะฮะเป็นเบาะหนังนะ หนังเนี่ยหนา แบบหนาสุดๆอะพี่นะไม่มีปีไม่มีแตกนะต้องเค้นเลยแหละนะฮะ บีบเนี่ยต้องเค้นเลยนะ นี่ฮะ โอ้ไอพลาสติกบังแดดจะไม่ออกเลยนะฮะ คันนี้โอ้เขาติดตั้งจอ Android มาให้ด้วยนะนะฮะอ่ะมาดูฝั่งภายในห้องโดยสารนะฮะ นะครับ นี่เบาะหนังใหญ่นะฮะพนักเท้าแขนนะฮะ เบาะหุ่นยนต์นะครับ นี่ม่านรอบคันนะฮะ ม่านรอบคันหลังคานะได้ชุดลำโพงมานะฮะพร้อมกับทีวีจอกลางมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ มินิบาร์นะฮะมีมาให้แล้วนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดแค่นั้นเองพี่นะฮะนี่ฮะ สวยกริบครับนะฮะบอกได้เลยได้ไปเนี่ยคุ้มเลยนะฮะเกียร์ธรรมดานะฮะนะครับหก speed นะฮะ สองจุดแปด นะฮะ มาดูท้ายครับนะฮะ โคมไฟท้ายแท้เดิมทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะไล่ฝ้าหลังปัดน้ำฝนหลังมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะนะร่องรอยปลายท้ายท้ายกันชนเนี่ยไม่มีเอ่อเก็บงานสีนะพี่เช่นเดียวกันกับข้างบนเนาะที่ผมดูดูเนี่ยผมจะดูข้างบนนะหัวเน่งนะผมเรียกหัวเน่งหัวเน่งหน้าหัวเน่งหลังเนี่ยนะครับเวลาเขาถอยรถมันสูงมันใหญ่เนี่ยนะครับมันจะโดนอย่างนี้แหละนะพวกมุมมุมอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ คันนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมติด ติดกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์ให้ดีกว่านะอ่ะแถมไปเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูเปิดฝาท้าย นี่นะฮะได้เป็นเบาะแถวสามเนี่ยได้เป็นเบาะเดิมนะพี่นะนะครับพับแขวนได้นะฮะ นะฮะ เลี้ยงเบาะแบบสามสามสี่นะฮะนะ สวยกริบเลยนะรถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะพี่นะ นะครับรถยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะฮะ ม่านรอบคันนะฮะรถหน่วยงานครบสัญญาเช่าครับนะฮะเช็คประวัติตัวรถมาให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะ ใช้งานเยอะสุดแล้ว นี่นะฮะ คนขับนะครับ ครับ โอเคเลยนะ ตรงนี้รอยติด กาวยังไม่เอาออกเลยไม่รู้จะออกหรือเปล่านะแข็งแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามเก็บให้นะตรงนี้นะนะฮะเหมือนเขาติดไอ้ กาวสองหน้าแล้วมันแห้งอ่ะนะฮะติดแงกเลยนะไม่รู้ว่าจะพอออกได้หรือเปล่านะฮะอ่ะมาดูเลขไมล์กันนะฮะ เลขไมล์หกหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเจ็ดโลค่ะนะฮะ นี่ ติดตั้ง จอ Android มาให้แล้วนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะ นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed อ่ะนะครับ คันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทวนให้ด้านหน้าดีกว่า คันนี้นะครับ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะฮะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน โลนะฮะ สนนราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนประมาณ สองหมื่น บาทนะฮะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรหรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ได้เลยนะฮะ เบอร์นี้เอ่อ add ไลน์ได้นะพี่นะ อยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่านะ เพราะว่าน่าจะตอบได้เร็วกว่านะ เพราะว่าบางทีถ้าพี่คอมเมนต์ไว้นะนะครับ ผมตอบไม่ทันนะ เซลล์ที่ร้านขายออนไลน์ทุกคนเนาะ เดี๋ยวมีใครจองปาดหน้าก็ไปต้องรอคันใหม่หรือว่าไม่ได้สภาพอย่างเงี้ยนะครับ นะมันก็จะสูญเสียโอกาสของพี่แหละนะฮะโทรหาผมคลิกเดียวหรือว่าไลน์มาทักไว้นะยังไงผมตอบได้เร็วกว่าแน่นอนนะฮะหรือใครจะต้องการที่จะ เอ่อมาดูรถด้วยตัวเองนะฮะมาได้เลยนะฮะลาดกระบังซอยหกนะฮะอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะอยู่ระหว่างซอยหกกับซอยสี่นะฮะอยู่ระหว่างซอยหกกับซอยสี่นี่ไปสู่สนามบินสุวรรณภูมินะไฟฝั่งนี้ก็จะไป มอเตอร์เวย์นะห่างจากมอเตอร์เวย์ แค่กิโลเดียวนะฮะมาดูได้นะฮะนะป้ายป้ายแดงสามคันนะป้ายแดงเดิมมีป้ายแดง วี นะฮะใส่เบาะอันผาดแตงหน้ามาจิตตี้นะฮะมีนะครับใส่ครบชุดนะฮะสี่ตัวเลยนะฮะหรือว่าสเปคแบบนี้นะสเปคที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยก็มีนะฮะเป็น สเปครถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะนี่ฮะก็ยังมีนะปียี่สิบออโต้นะฮะอันนี้ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะฮะแล้วก็มี เกียร์ธรรมดา วี พี ยังว่างอยู่นะตัวหน้าสั้นนะฮะก็ยังมีนะฮะนะมีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งออโต้ทั้ง วี พี อีกเช่นเดียวกันนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยว ช่องเก่าผมมันปลิวนะผม มารันให้ช่องนี้นะก็จะอัพให้ใหม่หมดนะฮะนะว่ารถคันไหนอะไรยังไงหรือมีแคมเปญอะไรมาใหม่ๆนะผม แจ้ง ลงคลิปให้ภายในวันแล้วกันเนาะนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะฮะหรือใครมีเพื่อนพี่น้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะต้องการที่หยอกรถก็แนะนำมาที่เต็นท์ยี่สิบแปดได้นะฮะสำหรับลูกค้าที่แนะนำก็เดี๋ยวผมทำค่านำพาให้นะครับนะฮะคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ